สวัสดีค่ะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายนะคะ ทั้งสดและผ่อนนะคะ ที่สนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นรังสิตนะคะตำบลวังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่เรามองเห็นไกลๆนั่นคือคลับเฮาส์นะคะ ออกจากคลับเฮาส์มานะคะ ก็จะมาเจอแปลงที่ดินแบ่งขายของเรานะคะ แปลงที่ 14 นะคะ ตรงนี้นะคะ แปลงที่ 14 นะคะ 497 ตารางวานะคะ เนื้อที่นะคะ สวยงามมากค่ะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ อันนี้ตารางวาละ 17,000 บาทนะคะ แปลงที่ 14 นะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่ที่หน้าแปลงค่ะ ด้านหน้าก็ด้านหลังติด lake นะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ ตรงนี้คือถนนคอนกรีตนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงที่ 14 สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ท่านเห็นไหมคะว่าจะมีนกบินนะคะ ยังมีเสียงนกบินนกบินเต็มเลยนะคะ เสียงโอ้โหแบบธรรมชาติสุดๆนะคะ โอโซนดีค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับใครต้องการที่จะสร้างบ้านพักผ่อนที่อยู่อาศัยหรือจะมาทำบ้านตากอากาศนะคะ หรือท่านจะมาทำแปลงปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ หรือท่านจะซื้อไว้เก็งกำไร หรือจะซื้อไว้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานท่านนะคะ ตรงนี้เปิ้ลบอกเลยนะคะ ว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ แปลงที่ 14 สวยงามมากค่ะ เปิ้ลขอบอกค่ะ แค่เปิ้ลเห็นเปิ้ลก็ยังชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้เคียงกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลวังน้อยนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดวังน้อยเมืองใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ เส้นทางที่จะเดินทางมาที่นอร์ทเทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับนะคะ ก็จะมาได้2เส้นทางนะจะมาทางคลองระพีพัฒน์ก็ได้นะคะ หรือท่านจะมาทางถนนพหลโยธินนะคะ ออกไปทางอีสานนะคะ ตรงนี้มาได้ทั้ง2เส้นทางนะคะแต่แปลงที่ 14 ของเราตารางวาละ 17,000 บาทค่ะ เปิ้ลขอบอกว่าคุ้มค่ะ ซื้อไว้ยังไงก็ได้กำไรนะคะกำไรเห็นเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จากนอร์ทเทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับนะคะ เข้ากรุงเทพก็ง่ายๆค่ะ ขึ้นทางด่วนนะคะ อุตราภิมุขเข้าไปแป๊บเดียวเองนะคะ ขึ้นทางด่วนไปเข้ากรุงเทพง่ายทางเดินทางสะดวกสบายนะคะ น้ำไฟฟ้าประปาครบครัน สาธารณูปโภคของเราพร้อมหมดเลยนะคะ ถนนก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แปลงนี้ค่ะ เปิ้ลขอเชียร์เปิ้ลยังชอบเลยนะคะ สนใจรีบติดต่อเปิ้ลมานะคะ ที่ดินแบบนี้ค่ะ หาไม่ได้ง่าย ๆนะคะ ของเรามีทั้งสดและผ่อนนะคะ คุยได้ทุกเงื่อนไขค่ะ สนใจโทรมาคุยกับเปิ้ลได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเงินสดหรือเงินผ่อนนะคะเฟซบุ๊กนะคะเปิ้ลนักขนันเพจนะคะ เปิ้ลขายเพจนะคะ ขายที่ดินนะคะ เบอร์โทรเปิ้ลนะคะ 0902758309 นะคะ รบกวนทุกท่านโปรดกดติดตาม YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินให้ด้วยนะคะ นะคะ ขอความอนุเคราะห์ทุกๆท่านนะคะ กดติดตาม YouTube ช่อง YouTube ของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เปิ้ลก็อยู่ที่หน้าแปลงที่ 14 ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศดีค่ะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ ใครที่ต้องการหนีจากเมืองกรุงนะคะ ที่มีแต่มลพิษนะคะ มาจับจองที่ดินไว้ได้เลยนะคะ ที่นอร์ทเทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับนะคะตำบลวังน้อยอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เดินทางเข้ากรุงเทพก็สะดวกออกจากกรุงเทพก็สะดวกนะคะ ตรงนี้นะคะมาได้หลายเส้นทางนะคะ ตรงนี้แปลงที่ 14 ค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ